สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินตำแตง กินตำกินเล่นๆกันนะคะเอ้ยกินจริง ๆ แต่ว่าไม่ต้อง ไม่รู้กินเล่นกินจริง เบิ่งแน่ซอยเบิ่งกับสาวย่าเนี่ย สาวย่าลืม เอ่อเบิ่งอะไรนะ ไฟหั่นนะมันแห้งหั่นนะ อืม ใส่สองร้อยหุ่น เห็นแต่ควันตุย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 ขึ้น ป้าที่ถูกกับพูดกับโพไม่ก็อดกินเอา อาจจะมีลมบ้างนะคะ วันนี้ลม ลมลมลม นะ มาค่ะก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าก็สาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนคะสู้ๆนะคะ สุขสันต์กับ วันหยุดนะคะ อยู่กับครอบครัวให้ให้มีความสุขเก็บสาวย่าพูดแบบพูดอีกแล้วพูดแล้วก็พูดอีก เก็บเกี่ยวความสุขให้ได้มากที่สุด เพราะปีหน้าเราต้องมาลุยงานกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ เดินไปไอเดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกคนไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ มาค่ะ โอ้สาวย่าบนปูแต่อีตูน นะคะ ช่วงนี้สาวย่าอาจจะไม่ค่อยได้ ลงคลิปอะไรมากมายเพราะว่า ก็เหมือนสาวย่าพูดนั่นแหละค่ะ มันเป็นช่วงของ เทศกาลเนาะเออเทศกาลของปีใหม่มันก็ต้องใช่ไหมฮะ มันก็ต้องมีสังสรรค์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวสาวย่าก็ กินแบบ เล่นๆไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวก็ออกไปข้างนอก ไม่รู้นะ พอสาวย่าทำไปแล้วทำไปแล้ว บางทีก็ เหมือนแบบว่าเฮ้ย มันต้องได้สักคลิปนะมันต้องอัดสักคลิปอะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนสาวย่าหรือเปล่านะ อือหือ จนออกขม ขอโทษ โอ้เขาจะเสียดายจะทำบอก เสียดายแค่จังใดนะมันเนี่ย กินบ่ได้ก็คือกินบ่ได้อะเนาะ สิไปฝืนกินมันกับมันแล้ววะ ฝืนกินไปก็กินบ่ได้เนาะมันก็บ่แซ่บ ตำใส่ต้นหอมนะจ๊ะ อืม นี่แหละ ความที่ไม่เขาเรียกอะไร ไม่รอบคอบอะ อุตส่าห์สิ กินกับตำแตงแซ่บๆอ่ะนะ แต่เราเป็น ไม่รอบคอบไง ไม่ดูไฟ ไปไปเที่ยวก็เที่ยวเผื่อสาวย่าน้ำเด้อ ขอบคุณนะคะที่มาเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ถ้าช่วงนี้สาวย่าบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านไผกะขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิไปเยี่ยมย้อนหลังก็เด้อ เมื่อวาน มีพี่คนหนึ่งถามว่า ยาย่าเป็นปะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำคลิปเหรอ อืม อืมว่ะ ทำอยู่นะพี่ อ้าววันนี้ยังไม่เห็นเลยเป็นปะ อ๋อ ไปดูของเมื่อวานก่อนนะบอก ก็วันนี้หนูมานี่ไงบอก หนูก็เลยไม่ได้ทำคลิป เห็นไหมอย่างน้อยก็มีคนหนึ่งที่ถาม อื้อหือ ข่าวยาก เสียดายครับ เทศกาลกินลาบเลือด เห็นเพื่อนๆเขากินกันหลายคนอยู่โอ้ ไปถึงบ้านแล้วก็จัดกันเลย กินกับครอบครัวญาติพี่น้องแซ่บเนาะ อืม คลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้สาวย่าเผ็ด ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ ไม่ไลค์ไม่เป็นไร ขอดูแว็บหนึ่ง สองแว็บนิดเดียว แค่นี้ก็ดีใจขอบคุณมากค่ะนะฮะ เพราะว่าอย่างสาวย่าพูดเสมอว่าคลิปสาวย่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจมันเป็นแบบมันไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกค่ะ มีแต่กินอย่างเดียวนะคะ กินแบบบ้านๆอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยนะคะ แล้วก็ ส่งท้ายปีเก่ายัง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังอ่ะ ใช้คำว่า สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนคะขอให้มีความสุขดูแล take care ตัวเอง บ๊ายบายเพชร